생일을 축하해.
Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you น้องหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ผู้จัดการพี่ฟ้าคนสวย
มีของวันเกิดนะคะ มีความสุขค่ะ
เดี๋ยวก็จะถึงวันเกิดหนูแล้วนะคะ
Happy birthday to you. 그대의 생일을 축하해.
ยี่สิบหกนี้วันเกิดหนู
Birthday, happy birthday, happy birthday to you น้องหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. มีของวันเกิดนะคะ มีความสุขค่ะ บุญรักษานะคะ ไปไหนมาไหนปลอดภัย
ใกล้จะถึงวันเกิดของหนูแล้ว
Happy
ปลอมเวอร์วิดีโออันเนี้ย
หน้าไม่เต๋อเลย
ปลอมเวอร์แล้วตอนแรกก็ใส่เสื้อนี้มาแล้วจริงๆไม่ใส่ใส่มาชนกันอีก ไม่ชอบที่หน้า คิดถึงเราไหมเราไม่เจอกันนานเลยอะ
อืม
เออนี่คืออะไร
ไม่
ไม่คิดถึงเลยใช่ไหม
ไม่บอกหรอก
เออทำไมต้องเขินอ่ะ เออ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  ตอนนี้อยู่กับอ่าคุณ อาเยนค่ะ
โซโม่
อาเยน ใช่ขอถ่ายรูปคู่หน่อย ถ่ายรูปคู่หน่อยยิ้มปลอมเวอร์วิดีโออันเนี้ย
หน้าไม่เต๋อเลย
ปลอมเวอร์แล้วตอนแรกก็ใส่เสื้อนี้มาแล้วจริงๆไม่ใส่ใส่มาชนกันอีก ไม่ชอบที่หน้า คิดถึงเราไหมเราไม่เจอกันนานเลยอะ
อืม
เออนี่คืออะไร
ไม่
ไม่คิดถึงเลยใช่ไหม
ไม่บอกหรอก
เออทำไมต้องเขินอ่ะ เออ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  ตอนนี้อยู่กับอ่าคุณ อาเยนค่ะ
โซโม่
อาเยน ใช่ขอถ่ายรูปคู่หน่อย ถ่ายรูปคู่หน่อยยิ้มปลอมเวอร์วิดีโออันเนี้ย
หน้าไม่เต๋อเลย
ปลอมเวอร์แล้วตอนแรกก็ใส่เสื้อนี้มาแล้วจริงๆไม่ใส่ใส่มาชนกันอีก ไม่ชอบที่หน้า คิดถึงเราไหมเราไม่เจอกันนานเลยอะ
อืม
เออนี่คืออะไร
ไม่
ไม่คิดถึงเลยใช่ไหม
ไม่บอกหรอก
เออทำไม ต้องเขินนะ
น่ารักขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะ
เออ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  ตอนนี้อยู่กับอ่าคุณ อาเยนค่ะ